สวัสดีครับ ผมชัชวาลพันชนานะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายนะครับ BYD ส.อรุณอุทัยธานีนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับมีรถไฟฟ้า หนึ่ง รุ่นนะครับที่จะมาแนะนำให้ลูกค้าได้รู้จักกันนะครับ นั่นก็คือ BYD Seal นะครับ อันนี้เป็นตัว Dynamic นะครับ ตัวเริ่มต้นราคาที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ ลูกค้าแคมเปญตอนนี้ที่จะได้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกรับดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับที่ หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำตัวรถให้ลูกค้าดูนะครับผมก็มี หก จุดคร่าวๆนะ เริ่มจากด้านหน้านะครับ จุดที่หนึ่งนะ อันดับแรกเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเราเป็น แอล อี ดี นะครับผม ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติ และปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะครับ เพียงแค่ตั้งตรงก้านนะครับ ให้เป็น map auto นะครับผม แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้นะครับ ด้านหน้าทั้งสองจุดเลยนะครับผม แล้วก็มีกล้องนะครับ กล้องมองด้านหน้ารถด้วยนะครับผม อันนี้เป็นด้านหน้านะครับผม การออกแบบนะ การออกแบบ BYD Seal ตัวนี้นะครับ เราออกแบบบนพื้นฐานนะครับ เป็น e-platform สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวรถเป็นรถซีดานนะครับผม เป็นรถซีดานสไตล์คูเป้นะครับ ตามหลักพลศาสตร์เลยนะครับ แรงจากอากาศที่เข้าปะทะตัวรถแค่ ศูนย์จุดสอง เท่านั้น ถือว่าต่ำมากๆนะครับผม อันนี้คือด้านหน้านะ โอเค เรามาต่อที่จุดสองกันเลยนะครับ ตรงจุดสองอันนี้นะครับ ผมอยากจะแนะนำฟังก์ชันการล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถให้ลูกค้านะครับผม ฟังก์ชันแรกนะ การ์ด เอ็น เอฟ ซี อันนี้นะครับผม เราสามารถแต้มที่มุมกระจกนะครับ เพื่อสั่งล็อกรถ หรือว่าสั่งปลดล็อกรถนะครับ ผ่านการ์ดตัวนี้ได้เลยนะครับผม ลำดับที่สองนะ อย่างที่สองที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นตัวรีโมทอันนี้นะครับ รีโมทอันนี้ลูกค้าสามารถสั่งล็อกรถ หรือว่าสั่งปลดล็อกรถนะครับ สั่งติดเครื่อง หรือว่าสั่งเปิดประตูด้านท้ายก็ได้เหมือนกันนะครับ สามารถสั่งผ่านตัวรีโมทตัวนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนระดับที่สาม มันจะสอดคล้องกับรีโมทนะ นั่นก็คือ Smart Keyless นะครับผม ลูกค้าไม่จำเป็นต้องเอากุญแจตัวรีโมทเนี้ยออกมาจากกระเป๋านะครับ สามารถสั่งล็อกรถนะครับ เพียงแค่กดนะ หรือว่าปลดล็อกรถได้เลย โดยที่ไม่ต้องเอากุญแจออกมานะครับ และอย่างที่สี่ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน BYD นะครับผม ลูกค้าสามารถสั่งติดเครื่องล็อกรถ ปลดล็อกรถ ดับเครื่องนะครับผม เปิดแอร์นะครับ สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ จุดชาร์จแบตนะครับผม จุดชาร์จแบตอันนี้นะครับ เรามีหัวให้ลูกค้าเลือกใช้งานได้ถึงสองแบบนะ ต้องบอกว่าสองแบบเลยนะครับ ด้านบนนะครับ จะใช้สำหรับชาร์จแบบ เอ ซี ชาร์จนะครับผม ตู้ home charger นะครับ ที่ไปติดตั้งให้ที่บ้านก็จะใช้ เอ ซี หรือว่าปั๊มไหนที่มี เอ ซี ชาร์จให้ลูกค้าชาร์จ ลูกค้าสามารถเสียบตัว เอ ซี ชาร์จตัวนี้ได้เลยนะครับ ลำดับต่อมาจะเป็น ซี ซี เอส ทู นะครับ ซี ซี เอส ทู อันนี้จะใช้กับตัว Fast Charge นะครับผม Fast charge เรารองรับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์อาวสำหรับตัว Dynamic นะครับผม อันนี้ก็จบจุดที่ สอง แล้วครับผม ขอบคุณครับ โอเค เรามาต่อตรงจุดที่ สาม กันเลยนะครับผม ตรงจุดที่ สาม ก็จะเป็นภายในด้านฝั่งคนขับนะครับผม อย่างแรกที่อยากจะให้ดูเลยนั่นก็คือแผงประตูนะครับ คือว่าแผงประตูของเราก็จะเป็นวัสดุที่เป็น soft touch มาแล้วนะครับผม แล้วก็มีหนังกลับมาให้ด้วยนะ แล้วก็ลำโพงที่เราให้มานะครับเป็น Dynaudio นะครับผมได้ถึง สิบ จุดเลยนะครับผม แล้วก็ตรงแผงควบคุมนะครับผมก็จะควบคุมนะครับกระจกนะครับ เป็นอัตโนมัติทั้งหมด สี่ ประตูเลยนะครับผมไม่ว่าจะขึ้นหรือว่าลงนะครับผมแล้วก็พับกระจกหรือว่าล็อกรถปลดล็อกรถนะครับผมเราสามารถ control ได้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เราสามารถเปิดฝาท้ายผ่านการควบคุมตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับเพียงแค่กดสวิตช์ตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็ขึ้นไปนั่งตรงตัวรถกันเลยนะโอเค ผม พอขึ้นมานั่งแล้วนะครับผมอันดับแรกเลยตรงนี้นะครับ เรามีนะครับเบาะปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด จุดนะครับผมนั่นก็คือสูงต่ำ ทางด้านพนัก ด้านหน้าขานะครับผมแล้วก็สามารถปรับนะครับเข้า นะครับผมแล้วก็ออกนะครับผมแล้วก็ปรับเบาะให้สูง ต่ำนะครับผมแล้วก็ปรับพนักพิงเข้าออกได้นะครับผมก็คือ แปด จุดเลยนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยของเรานะครับเราเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมแยกฝั่งแยกฟังก์ชันการใช้งานอย่างชัดเจนนั่นก็คือทางด้าน ฝั่งขวามือนะครับเราควบคุมในส่วนของ media ทั้งหมดเลยนะครับผม เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้าข้างหลังหรือว่าปรับโหมดเครื่องเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือว่าจะเป็น Radio นะครับเราสามารถปรับโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับรับสายวางสายตรงนี้นะแล้วฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เราก็จะเป็นปุ่มสำหรับควบคุม Adaptive Cruise Control นะครับเพียงแค่กดปุ่มตรงนี้เราสามารถควบคุมได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับสำหรับกะระยะด้านหน้านะครับมีให้ถึงสามระยะเลยนะครับเป็นไกลใกล้แล้วก็ระยะกลางนะครับผมโอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับมีสวิตช์สำหรับเปิดนะครับเปิดในฟังก์ชันของกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับเราสามารถแตะที่จอนะครับเพื่อดูฝั่งซ้ายนะครับเพื่อดูด้านหน้านะครับเราแค่จิ้มไปด้านหน้านะครับผมด้านหลังเราก็แค่จิ้มมาด้านหลังนะครับผมตัวนี้ ก็สามารถควบคุมผ่านคีย์ลัดตรงนี้ได้เลยนะครับ และด้านล่างจอลงมานะครับเรามีนะครับ wireless charger ให้ลูกค้าสองจุดนะครับลูกค้าสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ถึงสองเครื่องนะครับตรงนี้เลยครับตรงนี้ก็จะเป็นคันเกียร์นะครับผม สั่งบังคับเดินหน้านะครับถอยหลังนะครับหรือว่าเข้าเกียร์ว่างนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับกดปุ่มนะครับ กดสั่งสตาร์ทหรือว่า stop ผ่านตุ่มตรงนี้มันเป็นคีย์ลัดนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เหมือนกันนะสำหรับฝั่งคนขับนะครับไฟฉุกเฉินตรงนี้เลยนะครับผมโอเคแล้วตัวจอที่มีมาให้ก็เป็นจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับผมมาพร้อม กับตรงนี้นะครับ ตัวกระจกมองหลังนะตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับอันนี้มีมาให้ลูกค้าเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้สาวๆน่าจะชอบนะ ผมมีไฟแต่งหน้ามาให้ด้วยนะครับติดกับกระจกมาเลยนะครับได้ตั้งแต่ตัว Dynamic เลยนะได้แต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับผมแล้วก็ลำดับต่อมานะครับที่อยากจะให้ดูนะครับด้านบนด้านบน นะครับผมด้านบนตรงนี้นะครับเราเป็นกระจก panoramic นะครับผม panoramic ของเราอันนี้นะครับเป็นกระจกสองชั้นนะครับสามารถ กันความร้อนได้นะครับเพราะว่าเรามีตัวทั้งคาร์บอนเคลือบแล้วก็กระจกเป็นสองชั้นนะครับมันจะกักเก็บนะครับอุณหภูมิความร้อนไว้ตรงกลางระหว่างกระจกสองชั้นนี้นะครับผมอันนี้คือจุดที่สามนะครับโอเคเรามาจ่อตรงจุดที่สี่กันเลยนะครับผมตรงจุดที่สี่อันนี้นะครับเป็นฝากระโปรงด้านท้ายนะฝากระโปรงด้านท้ายนะครับตัว Dynamic ของเรานะครับเรามีท้ายไฟฟ้ามาให้นะครับผมก็ ท้ายไฟฟ้านี้เราสามารถกดผ่านรีโมทควบคุมก็ได้นะครับหรือว่ากดตรงแผงประตูนะครับฝั่งคนขับก็ได้นะครับหรือว่าจะมากดด้านท้ายเลยก็ได้นะครับเป็นประตูไฟฟ้านะแล้วก็ด้านช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างลึกสามารถจุของได้เยอะนะครับผมแล้วก็เรามีโซนอีกโซนหนึ่งนั่นก็คือสามารถจุ ของได้อีกนะครับแต่ว่าอันเนี้ยที่เรามีมาให้กับตัวรถเลยนะ เรามีหัว วี ทู แอล มาให้ที่ลูกค้าสามารถดึงนะครับพลังงานจากตัวรถที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยออกมาใช้งานได้นะครับผ่านปลั๊กอันนี้นะแล้วก็เรามี เอ ซี ชาร์จมาให้นะครับอันนี้คือแถมให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมแล้วก็ เรามีม่านบังแดดมาให้นะครับสองชิ้นนะครับเป็นระบบเมนวลนะครับแล้วก็เรามีซับวูฟเฟอร์นะครับ Dynaudio มาให้อีกหนึ่งตัวนะครับผม ตรงนี้ประตูท้ายของเรานะครับมีเซ็นเซอร์กันโดนงับด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะผมจะปิดประตูนะครับแต่ว่ามีของอยู่ มีเซ็นเซอร์นะครับก็คือจะดันตัวเองดันประตูออกไปนะครับ โอเค สามารถปิดได้โดยไฟฟ้า เรียบร้อยครับสำหรับจุดที่สี่ โอเค เรามาต่อกันเลยนะครับตรงจุดที่ห้าเป็นห้องโดยสารด้านหลังนะครับห้องโดยสารด้านหลังเรามีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นปุ่มสำหรับล็อกเด็กนะครับเราสามารถสับสวิตช์เพื่อล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับเด็กที่อยู่ด้านในรถจะไม่สามารถเปิดประตูออกไปได้นะครับผมแต่เราสามารถเปิดจากด้านนอกได้นะครับผมและลำดับถัดมานั่นก็คือเรามี ไอโซฟิก สำหรับ สำหรับครอบครัวที่ต้องใช้คาร์ซีทนะครับผมสามารถเสียบกับเบาะของเราได้เลยนะครับผมและลำดับต่อมานั่นก็คือ ที่พักแขนพร้อมกับ ที่วางแก้วน้ำให้ลูกค้าด้วยนะครับผม แล้วก็ลำดับถัดมาเรามีแอร์ตอนหลังให้สองช่องนะครับแยกด้านซ้ายด้านขวานะครับและ ต่ำลงมาก็จะมี หัว ยู เอส บี ทั้ง Type A และ Type C ให้ลูกค้าชาร์จแบตมือถือได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะด้านหลังของเรานี้นะครับสามารถพับได้ เป็น หกสิบ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเบาะหลังสามารถพับได้เป็นระนาบเดียวกับตัวด้านท้ายด้วยนะครับผมต่อมานะครับ ฝั่งคนนั่งด้านซ้ายนะครับฝั่งคนนั่งด้านซ้ายเราก็จะมีนะครับนี่เลย เบาะปรับไฟฟ้าสี่ทิศทางนะครับนั่นก็คือเดินหน้านะครับผมแล้วก็ถอยหลังนะครับแล้วก็พนักพิงเดินหน้าถอยหลัง นะครับผมมีให้นะแล้วก็ ข้างๆก็จะมีช่องเก็บของสำหรับคอนโซลกลางพร้อมพอร์ต ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบตทั้ง Type A แล้วก็ Type C ให้ลูกค้าด้วยนะครับผมสำหรับถัดมาก็จะมีตรงนี้เลย นะครับช่องเก็บสัมภาระให้ด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับผม ตัว Dynamic ของเรานะครับ เรามีถุงลมนิรภัยให้นะครับทั้งหมด หก จุดเลยนะครับมีทั้งม่านนะครับแล้วก็มีคู่หน้านะครับผมแล้วก็มีตรงเบาะด้านหลังด้วยนะครับผมแล้วสำหรับช่วงล่างนะครับด้านหน้าที่ให้มานะครับเป็น Double Wishbone นะครับผมอันนี้เป็นด้านหน้านะส่วนด้านหลังนะครับได้เป็น Multi-Link นะครับผมตัว Dynamic ของเรานะครับมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์นะครับผมชาร์จหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ ห้าร้อยสิบ กิโลต่อหนึ่งชาร์จนะครับผมตัวมอเตอร์ส่งกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับและแรงม้าให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นออปชันสำหรับตัว Dynamic ของเรานะครับลำดับถัดมานะครับเป็นจุดที่ หก จุดสุดท้ายของเรานะครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับเรามีโช้คสำหรับผ่อนแรงให้ลูกค้าแล้วนะครับเพียงแค่ลูกค้าดึงขึ้นมานะครับผมตัวโช้คก็จะทำงานนะครับแล้วก็เรามีช่องเก็บสัมภาระให้ลูกค้านะครับช่องเก็บสัมภาระอันนี้นะครับสามารถมีความจุนะครับห้าสิบลิตรนะครับแล้วก็กลิ่นนะครับจะไม่เข้าไปรบกวนในตัวรถด้วยนะครับเพราะว่ามันแยกจากตัวรถออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็เรายังมี ที่เติมน้ำที่ปัดน้ำฝนตรงนี้นะครับผมก็คือเราสามารถเติมน้ำได้เลยนะครับผมลำดับถัดมาก็จะเป็น สำหรับ เติมน้ำมัน เอ บี เอส นะครับผมเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ หก จุดของตัว BYD Seal Dynamic ของเรา ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ สามารถขับรถมาดูได้ที่ BYD ส.อรุณอุทัยธานีนะครับ เลยโรงพยาบาลปริ้นอุทัยธานีมาประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือของท่านเลยนะครับ ขับมาง่ายมากนะครับ มาเจอแน่นอนโชว์รูมเราใหญ่โตนะครับผม แล้วก็ฝากเบอร์ของโชว์รูมไว้ด้วยนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ ห้า หก ห้า สอง ศูนย์ ห้า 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 BYD ส.อรุณอุทัยธานี สวัสดีครับ